ต้องขอบคุณพระเจ้านะครับ สำหรับในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อสิบเจ็ดและถ้าพระคริสต์ไม่ได้ทรงถูกชุบให้เป็นขึ้นมา ความเชื่อของท่านก็จะไร้ประโยชน์ ท่านก็ยังตกอยู่ในความบาป ของตนเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นพระเยซูเนี่ยถูกตรึงแล้ว เมื่อถูกตรึงพระองค์รับเอาความแบบแบกบาปเราไปหมดแล้ว เราไม่มีบาปแล้วนะวันที่พระองค์สิ้นพระชนม์นั่นคือพระองค์ชนะแล้ว ประโยคสุดท้ายประโยคที่เจ็ดที่บนบนนั้นนะมีเจ็ดประโยค ประโยคที่เจ็ดสุดท้ายพระองค์บอกว่า อภัยความบาปผิดให้กับเขาทั้งหลายเถิดเขาไม่รู้ว่าเขากำลังทำอะไร ขอบคุณพระเจ้าเพราะนั้นวันนี้เดี๋ยวเราจะอภัยบาปซึ่งกันและกัน แล้วเราจะเริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาเพราะนั้นความเชื่อของท่านนะครับ ก็ไร้ประโยชน์ถ้ายังตกอยู่ในความบาปของตนความบาปมีอะไรบ้างนะ นะความบาปมีหนึ่ง เรายังโกรธเคืองกันอยู่ ยังติดนิดนิดนิดหน่อยหน่อยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะ ต้องเปิดใจเหมือนแต่ที่เรา เจอกัน ครั้งแรกนะ พระองค์บอกว่าโกรธได้แต่อย่าโกรธข้ามข้ามคืนข้ามวัน เพราะนั้น ใครที่อาจจะมีเรื่องราวนะ ในทางโลกหรือว่าในทาง ของพระเจ้านะครับเราก็จะอภัยซึ่งกันและกัน แล้วอาทิตย์หน้าจะเป็นวันที่เราจะได้ไถ่บาป และเราจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ ที่สดชื่นและดีกว่าเดิมและยิ่งใหญ่กว่าเดิม นะเทศกาลนี้เป็นเทศกาลระลึกถึงการขึ้นจากความตาย ของพระคริสต์ แต่ดูเหมือนทุกปีนะเราทิ้งมันไปเลยเราไม่ได้อะไรจากตรงนี้เลย นะนั่นคือเทศกาล นั้น กลายเป็นเทศกาลที่คน ที่เป็นคริสเตียนกลับหลงลืมไป ไม่สนใจในวันอีสเตอร์ ซึ่งเป็นวันที่เราจะกลับใจกันได้แล้วเริ่มชีวิตใหม่ที่มีความรักต่อกันเคยโกรธเคืองเคยมีเรื่องราวเราจะลืมมันหมดเลยเพราะพระเยซูทรงรับไปหมดแล้วและตรึงไว้แล้วนะครับ เพราะนั้นชีวิตเราต้องกลับ กลับมาสู่ทางของพระเจ้า นะเพราะนั้นไข่และกระต่ายจึงเป็นชีวิตใหม่กระต่ายเรื่องโลด มีความสุข ไข่เป็นชีวิตใหม่ นะพอออกไข่แล้วเดี๋ยวมันจะแตกออกมาเป็น ชีวิตใหม่ นั่นคือสิ่งที่ พระธรรมในข้อหลักนะเรื่องการเป็นขึ้นจากความตายเป็นเรื่องที่สำคัญต่อความรอดของเรา เพราะหากพระเยซูไม่มีชีวิตขึ้นมาจากความตาย ความเชื่อก็ไร้ประโยชน์นะเราไม่รู้จะเชื่อทำไมถ้าไม่มีฤทธิ์เดชอะไรเลย พระเยซูยังตายเลย แต่พระองค์ก่อนที่จะไปที่กางเขนพระองค์ก็ตรัสสาวกในวันที่ทำ พิธีมหาสนิทแล้วว่า พระองค์ จะไปกางเขน เอเมนเห็นไหมฮะ ขอบคุณพระเจ้า นะ ที่มีคนคอยคอน confirm ให้ เอเมน นะเพราะนั้นการที่เรามีชีวิตที่ดีนะเราต้องเชื่อด้วยหัวใจ นะ มีคนหนึ่งที่รอด นำให้เรารอดนั่นคือพระเยซูเราต้องเชื่อด้วยหัวใจว่าพระเจ้าทรงทรงชุบพระคริสต์ ให้เป็นขึ้นมาจากความตายพระเยซูฟื้นขึ้นได้โดย พระเจ้า พระเจ้าพระเยซูบอกว่าอีกสามวันเราจะฟื้นขึ้นมา ไม่มีใครเชื่อ แต่อยู่ในอุโมงค์นั้น เพราะฉะนั้นใน อาทิตย์หน้าเราจะเห็นว่าคริสตจักรต่างๆก็จะตกแต่งอุโมงค์อุโมงค์ตกแต่งอะไรเยอะแยะเลย นะครับแล้วก็มีฉลองการฟื้นขึ้นจากความตายในตอนเช้าก็จะมีนมัสการถ้าถ้าเราเห็นคริสตจักรคริสตจักรทั่วไปถ้าเขา เอ่อเขาก็จะมีนมัสการตอนเช้าดีใจมามาแต่เช้าเลยแต่ผมได้วันอาทิตย์ ผมได้แต่เช้าแน่นอน นะ เราก็อยู่ที่บ้านเราก็อธิษฐานแต่เช้าได้นะ ในโรมบทที่สิบข้อเก้าบอกว่า คือว่าถ้าท่านจะรับด้วยปากของท่านว่าพระเยซู ทรงเป็น องค์พระผู้เป็นเจ้าและเชื่อในจิตใจว่าพระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นมาจากความตาย ท่านจะรอด ชัดมากเลย เพราะนั้นเรา เดินกับพระเจ้าอย่างนี้แหละเราจะรอด แล้วเราจะได้รับพระพรมากมายเลยเพราะนั้นอาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่ผมถือว่าเป็นอาทิตย์ที่ยิ่งใหญ่มากที่ คนคนหนึ่งฟื้นขึ้นจากความตายได้ทั้งทั้งที่ถูก ทรมานถูกเฆี่ยนโบยถูกสารพัดอย่างแล้วถูกตอกด้วยตะปูนะตอนที่พระองค์ฟื้นขึ้นมาเนี่ยสาวกบางคนก็ยังไม่เชื่อนะแต่พอให้มาดูที่มือมือทะลุอยู่ ด้วยตะปู เห็นไหมครับเพราะนั้นเราจะไม่โกรธเคืองใครอีกต่อไป ในโรมบทที่สิบข้อสิบเจ็ดฉะนั้นความเชื่อเกิดขึ้นได้ ก็เพราะการได้ยิน และการได้ยินเกิดขึ้นได้ก็เพราะการประกาศพระคริสต์ พวกเราจึงต้องประกาศเรื่องราวของพระเจ้า เพราะนั้นคริสตจักรเราย้ายมาจุดใหม่นี้ เราประกาศเรื่องราวของพระเจ้า พาพี่น้องพาเพื่อนฝูงที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าได้รู้จักกับพระเจ้านะครับให้เขารอดเหมือนอย่างที่เรารอด เราจึงเห็นตัวอย่าง กิจการเมื่อมีผู้เชื่อประกาศนะเรื่อง เรื่องหลักที่พระเจ้าฟื้นขึ้นจากความตายเขาจะประกาศเรื่องของการเป็นขึ้นจากความตาย พระเยซู สิ้นสิ้นพระชนไถ่บาปให้กับเราแล้วอีกสามวันพระองค์ก็ฟื้นขึ้นจากความตาย และมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์จึงเป็น วันอีสเตอร์ที่พวกเรามีความสุขมากๆเลยนะเป็นความเชื่อที่ทำให้เรามีความสามารถที่จะเชื่อในสิ่งที่ สำคัญที่สุด นั่นคือเชื่อในการเป็นขึ้นจากความตายของพระคริสต์นั่นเอง และโดยความเชื่อนั้น เราสามารถที่จะรับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่ ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมไว้ นั่นคือความรอด พวกเรารอดแล้วและเมื่อเรารอดแล้วพระเจ้าก็จะทรงดูว่าเรารักพระองค์มากขนาดไหน เราเชื่อพระองค์มากขนาดไหนเราวางใจพระองค์มากขนาดไหนและเราเชื่อพระเจ้ามีจริงหรือไม่ ถ้าเราเชื่อด้วยสุดจิตสุดใจและสุดกำลังความคิดแน่นอน พระพรจะมาอย่างท่าน เราไม่ได้สนใจหรอกว่าจะมาอย่างไรแต่เรารู้ว่าถ้าเราเดินกับพระเจ้าเดินด้วยความมั่นใจกับพระเจ้านมัสการด้วยสุดใจ เราเห็นพระพรแน่นอนบางทีมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย มาแบบที่เราไม่ต้องขอด้วยแต่พระเจ้าเตรียมไว้ให้เราแล้ว ผ่าน อะไรเราไม่รู้แต่พระเจ้ามีผ่านแน่นอนแต่จะไม่ผ่านทางหวยนะ ถ้าเล่นหวยพระองค์ไม่ไม่ให้ มันไม่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกฎหมายบ้านเมืองด้วย มีหลายคนถามว่าลอตเตอรี่ได้ไหม มันต้องเขียนว่าถูกต้องตามกฎหมายนะ ก็ อันนี้ผมก็คงไม่แย้งนะแต่ก็อย่าซื้อทีนึงเป็นพันใบ นะใบหนึ่งถ้ามันถูกก็คือถูก นะแต่ไม่จำเป็นก็อย่าอย่าซื้อเลยครับ เราอธิษฐานขอดีกว่าพระเจ้าให้เรามากกว่าที่เราซื้อซื้อลอตเตอรี่แต่หวยไม่ได้เลยนะ หวยนะหวยไปส่งโพย ขายหวยไม่ได้เลย ท่านขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็อยากจะบอกว่าพระเจ้าจะผ่านมือของเรา พระพรผ่านมือของเราแล้ว อ่าเอเมนแล้วอย่ากังวลนะอย่ากังวลว่า เอ๊ะแล้วมันจะได้ไหมไม่ต้องกังวลนะเราต้องมั่นใจว่า สิ่งที่ผ่านมือเราจะต้องได้แต่ก็ต้องใช้สติพระองค์ให้เรามีสติปัญญาในการที่จะต้องคิดวางแผนงานและอธิษฐานกับพระเจ้า นะครับ และพระพรก็จะมาอย่างมากมายนะ บางครั้ง เราก็อาจจะ มอง ว่าสิ่งที่ อันนั้นจะดีกว่าอันนี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ บางทีสิ่งที่พระเจ้าให้เราเนี่ยมันยั่งยืนมากกว่า เมื่อวานนี้ผมได้บอกว่าเหมือนนิทาน อะไรอีสปนะ นะเรื่องสุนัขคาบเนื้อ พอเดินผ่านสะพานเห็น เงาชิ้นเบิ่มเลยอยากได้ โลภทิ้งทิ้งตรงนี้ไปทั้งนั้นที่โอ้โหอันนี้กินได้เป็นเป็นหลายวันเลยก็เลยโดดลงไป พอโดดลงไป หายหมดจมน้ำตาย เพราะน้ำเชี่ยวเห็นไหม ไปเจอปัญหาต่างๆมากมายเลยในน้ำ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็ให้เราที่จะต้องมีสติในการที่จะต้องคิดว่าสิ่งนี้มาจากพระเจ้าหรือไม่สิ่งนี้ใช่หรือไม่สิ่งที่จะนำพระพรเราไปต่อยอดหรือไม่สิ่งไหนต้องหยุดสิ่งไหนต้องเบรกสิ่งไหนต้องเดินต่อสิ่งไหนต้องไปต่อ นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับคนที่ ได้รับความรอดอย่างแท้จริงเพราะนั้นอีสเตอร์อาทิตย์หน้า อย่าลืมมานะครับมีลูกมีหลานให้ลูกหลาน พามาเลยนะครับเป็นเป็นชีวิตใหม่ มาให้ให้เขาอยู่ที่บ้านระบายแล้วก็มา แล้วเดี๋ยวแลกกันแลกเปลี่ยนกัน นะครับ ความเชื่อนั้นอยู่ที่ภายในตัวเรานั่นแหละ หลายคนเข้าใจว่าหากตัวเรามีความเชื่อมาก ที่เป็นอยู่ทุกอย่างคงดีกว่านะนี่ว่าที่เป็นอยู่นะแต่ความจริงคือขนาดความเชื่อไม่สำคัญเท่ากับ การใช้ความเชื่อ ขนาดความเชื่อเยอะมากเลยแต่การใช้ความเชื่อนิดเดียว มันต้องไม่สัมพันธ์กันต้องเหมือนห้านิ้วเนี่ย นิ้วนี้ เห็นไหมบอกว่าเก่งแต่จริงๆมันต้องทั้งห้านิ้วอ่ะ เพราะนั้นการการใช้ความเชื่อต้องใช้ทั้งห้านิ้ว จะไปใช้นิ้วเดียวมันไม่ขึ้นหรอกครับเนี่ยยกไม่ขึ้นหรอกครับ นะครับ สองนิ้วก็ไม่ขึ้นสามนิ้วก็ไม่ขึ้น สี่นิ้วก็ไม่ขึ้นนะครับ เนี่ย แต่ถ้าห้านิ้วน่ะมันกำได้เลยอันนี้คือการใช้ความเชื่อ ขนาดความเชื่อเราเห็นอยู่แล้ว นะเราเห็นอยู่แล้ว ห้านิ้วเนี่ยเราเห็นอยู่แล้วแต่เราจะใช้นิ้วแต่ละนิ้ว ให้เป็นประโยชน์ได้ยังไง บางคนไม่เอาแล้วฉันเกลียดนิ้วนี้ตัดมันทิ้งเลย เหลือเท่านี้ เห็นไหมบางคนบอกไม่เอาอันนี้ก็ไม่เอาตัดทิ้งอีกเหลือเท่านี้ ยิ่งหนักใหญ่เลย นะเพราะฉะนั้น มันต้องมีครบทุกนิ้วถึงจะเป็นความสัมพันธ์ สามนิ้วก็ไม่ได้นะ สามนิ้วก็ไม่ครบนะสามนิ้วมันต้องไปมีปัญหากับรัฐบาลอีก นะ เพราะฉะนั้นห้านิ้วนี่แหละพระเจ้าสร้างเราให้ครบ นะ พระองค์ยิ่งใหญ่ที่สุด ผมเป็นนักการตลาดนะครับลูกศิษย์เยอะมาก แม้แต่คนร่วมงานก็เยอะ ผมบอกว่านักการตลาดไม่ใช่ว่าวันเดียวจะเป็นนะต้องใช้ประสบการณ์ ประสบการณ์ไม่ต่ำกว่า สิบยี่สิบปีขึ้นไปผมสี่สิบปีเป็นนักการตลาดวันนี้ ถ้าจะบอกได้ตรงว่า วันนี้ผมว่าถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศไทย เพราะว่าที่เหลือๆอยู่ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว แต่ก่อนเขาเป็นรุ่นพี่ผมอะเขาก็ไปกันหมดผมได้ศึกษาจากพวกเขานั่นแหละ แต่เชื่อไหมว่าทุกวันนี้ลูกศิษย์ลูกหาที่อยู่เนี้ยคือห้านิ้วผมไม่เคยดูถูกเขาเลย เพราะวันหนึ่งเขาจะมาเป็นหัวเหมือนอย่างที่เราเป็น วันนี้ถ้าเราไม่มีห้านิ้วนี้เราก็ทำอะไรไม่ได้ เหมือนกัน เวลาผมไปทำงานให้เป็นที่ปรึกษาให้ใครผมจะบอกเสมอว่า อย่ามองผมเก่งคนเดียว เขาจะมองว่าเราเก่งอยู่คนเดียวแล้วพวกพวกพนักงานทำอะไรไม่เป็นไม่ใช่นักการตลาดไม่ฮะเขากำลังจะเป็นนักการตลาดถ้าผมไม่มีห้านิ้ว ไม่มีสิบนิ้ว ผมจะทำอะไรไม่ได้เลย ผมไม่มีนิ้วผมจะทำอะไรได้หัวทำอะไรไม่ได้เลย เห็นไหม นักการตลาดต้องมีนิ้ว นิ้วก็เป็นส่วนประกอบในการที่ จะให้เรา สามารถดำเนินวันหนึ่งเขาจะขึ้นมาเป็นหัว ขึ้นเมื่อไหร่ไม่รู้อาจจะขึ้นเมื่อวันที่ เราอาจจะไปอยู่สวรรค์แล้วอายุร้อยปี อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นชีวิตของการนักการตลาด สำคัญที่สุดคือจริยธรรม และคุณธรรม ไม่ใช่มองแต่ว่าอยากได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเดินด้วยความเชื่อ และต้องใช้ขนาดความเชื่อด้วย สองอย่างต้องสัมพันธ์กัน นะครับ ขนาดความเชื่อคือเราคิดได้อะไรได้แต่เราต้องใช้ ความเชื่อด้วย เห็นไหมครับ ดื้อไม่ได้นะครับผมบอกเลยผมเจอมาเยอะแล้วพวกที่ ที่ว่ามีเงินแล้วอยากจะทำนู่นทำนี่ไม่ใช่คริสเตียน ถ้าเป็นคริสเตียนก็ยังดื้อไม่ได้เลยถ้าเขาเป็นคริสเตียนเขาจะรู้พระวจนะนะครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมผมได้ไปคุยมีมีพูดสัมมนาเรื่องนี้นะ ขอบคุณพระเจ้าถ้าใครอยากไปก็ ก็บอกได้นะครับ นะเดี๋ยวผมจะได้ไป คุยเรื่องบัตรแต่เขาให้เขาลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บัตรราคาหกร้อยเก้าสิบ แต่แต่เท่าที่รู้ตอนตอนนี้เต็มหมดแล้วเหลือบัตรเสริม นะที่สภาหัวช้างนะครับ เดี๋ยวให้ให้เขาเปิดให้ดู อีกรอบหนึ่งเพื่อพวกเราจะได้รู้โดยมีอาจารย์สมจินสอนไพศาลนะครับพี่น้องครับอาทิตย์หน้าอย่าลืมนะครับวันอีสเตอร์ปีนี้อย่าปล่อยให้มันผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์แต่ให้เริ่มประสบการณ์กับพระสัญญาของพระเจ้า ที่ให้เรามีชีวิตครบบริบูรณ์ จากการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ เสด็จมาเพื่อประทานให้แก่ชีวิตเรา เป็นชีวิตใหม่ในพระคริสต์เป็นชีวิตที่ได้รับพระพรอย่างมากมาย ขอบคุณพระเจ้า เดินกับพระเจ้าอย่ากังวลครับ มั่นใจเดินด้วยขนาดความเชื่อแล้วต้องใช้ ความเชื่อของเราให้เป็นด้วย แล้วเราจะได้รับพระพร เราขอพระเจ้าอวยพรอาทิตย์หน้า ทำมานะครับเดี๋ยวเราจะอธิษฐานก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืม ทำมาให้สวยที่สุด ปีนี้ เราจะใช้แลกกัน นะแลกกันแล้วอวยพร ขอพระเจ้าอวยพรขอพระเจ้าอวยพร แต่ถ้าใครยังไม่มีผมก็จะเตรียมไว้ให้ นะครับเพื่อที่จะแลกกัน ส่วนเกมอื่นเราก็ค่อยว่ากัน เราจะมีชีวิตใหม่ในพระคริสต์และเราจะสัมพันธ์กันเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่พี่น้องครับเราจะอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้า ลูกเชื่อในหัวใจ ว่าพระคริสต์ได้ทรงชุบ ให้เป็นขึ้นมาความเชื่อของลูกจะไม่ไร้ประโยชน์ แต่จะเกิดประโยชน์ในทุกทางทั้งในชีวิตนี้และชีวิตหน้า ลูกขอบคุณพระองค์ที่ลูกพ้นจากบาป ของลูก และพ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน